เมื่อก่อนนะคะเห็นบิลค่าน้ำแต่ละทีเนี่ยโอ้ยลมใส่แทบตกเก้าอี้ค่ะ ช่างเคยบอกว่ามีน้ำรั่วซึมหลายจุดค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้มาตรฐาน เบื่อเบื่อเบื่อดิฉันเลยเปลี่ยนเป็นยกบ้านเลยค่ะ คราวนี้เลือกแต่ที่มีเครื่องหมายมอก.ตรารับรองคุณภาพจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเท่านั้นค่ะ อย่างฝักบัวอาบน้ำสุขภัณฑ์ หรือว่าก๊อกน้ำอัตโนมัติ ต้องมีปริมาตรน้ำต่อนาทีตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งอยู่ในมาตรฐานบังคับด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องการประหยัดน้ำที่หลายๆคนอาจมองข้ามไป หมดรั่วหมดซึมแล้วค่ะ ประหยัดประหยัดได้ใจจริงๆค่ะ
สนับสนุนโดย สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม